การพนันออนไลน์ นับเป็นภัยใกล้ตัวที่รุกคืบเข้าสู่นักพนันทุกเพศทุกวัย เนื่องจากปัจจุบันเทคโนโลยีการสื่อสารบนโลกออนไลน์ที่ทันสมัยทำให้นักเสี่ยงโชคหลายคนไม่ต้องเดินทางไกลไปบ่อนใหญ่ เพียงแค่เปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตและดาวน์โหลดโปรแกรม คอยรับชมการถ่ายทอดสดจากบ่อนใหญ่ทั้งในและต่างประเทศ แค่นี้ก็สามารถเข้าถึงการเสี่ยงโชคแบบใหม่ได้ในพริบตา ที่สำคัญเป็นการหลบภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อย่างแนบเนียน
เอารหัสนี้ไปเล่น หวยไปเล่น
พูดดังๆเลย
เอารหัสนี้ไปเล่นพนันออนไลน์ครับ
อ๋อเหรอ
ครับเสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคหมายถึงว่าเวลาเราไปเล่นเราก็คีย์เข้าไป
คีย์เข้าไปทางรหัสผ่านนี้
การพนันออนไลน์นับเป็นการพนันที่มีขนาดใหญ่และถือว่าเป็นการพนันที่รุนแรง เนื่องจากการควบคุมที่ยากลำบาก เพราะลำพังการเข้าถึงเว็บพนันออนไลน์จากเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลก็จัดการยากอยู่แล้ว ปัจจุบันยิ่งกระแสแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนที่มาแรงทำให้การจัดการยิ่งยากขึ้นเป็นทวีคูณ ซึ่งนับวันขนาดของปัญหาการพนันออนไลน์ก็เริ่มขยายใหญ่โตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด โดยรูปแบบการพนันที่เห็นกันอยู่ทั่วไป ได้แก่การเล่นพนันฟุตบอลออนไลน์ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย นอกจากนี้ยังมีการเล่นเกมแบบคาสิโน เช่น บาคาร่าออนไลน์ รูเล็ต หรือเกมไพ่ต่างๆก็กำลังเป็นกระแสมาแรงไม่แพ้กัน ที่สำคัญ เว็บไซต์พนันเหล่านี้ มีบริการ call center ตลอด 24 ชั่วโมง
แสดงว่าโหลดมาผิดอัน มันมีตั้งหลายอันค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราโหลดมาถูกอันหรือเปล่า เพราะปกติก็คือกด
อ๋อครับ
run มันก็ต้อง run ไปอยู่แล้ว
ผมคิดว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นกระแสโลกาภิวัตน์ การพนันในสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องไปเล่นในบ่อน มันสามารถเล่นในร้าน หรือ ไปเล่นในห้องได้ สมมติว่าเล่นในร้านก็คือเล่นในร้านที่เขาเปิดตาม หน้ามหาวิทยาลัยทั่วไปสำหรับการเล่นอยู่ห้องก็คือเราเอารหัสจากร้าน แล้วก็ไปโหลดโปรแกรมมาเล่นอยู่ห้องได้เลย
กลุ่มนักศึกษานับเป็นกลุ่มผู้เล่นขนาดใหญ่ ด้วยบรรยากาศการเรียนรู้ตามย่านมหาวิทยาลัยที่ทำให้มีร้านอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นอยู่ทั่วทุกมุม ทำให้เอเย่นธุรกิจพนันออนไลน์มักฉวยโอกาสในการเปิดร้าน ทั้งร้านที่เปิดให้เล่น และร้านขายรหัสเติมเงินที่นักพนันสามารถซื้อแล้วกลับไปเล่นตามหอพักหรือตามบ้านได้อย่างสบายใจ ลักษณะพิเศษของร้านเหล่านี้ ถ้าเป็นร้านคาสิโนออนไลน์ ด้านหน้ามักติดฟิล์มทึบ และเขียนคำว่าบริการรับฝาก 24 ชั่วโมง ส่วนร้านพนันบอล ก็จะมีรูปนักเตะชื่อดังติดไว้ ที่เป็นอันรู้กันในหมู่นักเล่น นอกจากนี้ ยังมีธุรกิจอื่นๆที่เปิดแอบแฝง ที่ข้างในมีการทำธุรกิจพนันออนไลน์ปะปนอยู่ด้วยทั้งร้านเหล้าและร้านอื่นๆทั่วไปจนเป็นที่ชินตาในหมู่นักศึกษาทั้งชายและหญิง ภัยร้ายจากการพนันลักษณะนี้ นับเป็นภัยเงียบ ที่ซ่อนอยู่ข้างใน โดยที่คนรอบข้างอาจไม่รู้ตัว รวมถึงการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็เป็นไปอย่างยากลำบาก
ผลกระทบมีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนกระทบแน่นอนโดยตรงเงิน ที่เราจะเสียไปการพนันยกตัวอย่างเพื่อนบางคนเนี่ย เอาเงินบางคนเอาเงินค่าเทอมที่พ่อแม่เนี่ยให้มาจ่ายค่าเทอมเนี่ยคือไม่จ่ายค่าเทอมแต่เอามาเล่นการพนันเสียไป ถึงขั้นเอา ทรัพย์สินของตัวเอง โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ รถจักรยานยนต์เนี่ยเข้าไปจำนำเพื่อเอาเงินเนี่ยมาเล่นการพนัน
ในส่วนของสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบนะครับ เราก็มีจัด ชุดป้องกันปราบปรามนะครับ ทั้งในและนอกเครื่องแบบนะครับ ออกกวดขันจับกลุ่มนะครับส่วนการปราบปรามนะครับ ถ้าเรา มีข่าวหรือว่ามีข้อมูลว่าจุดไหนนะครับที่มี ข้อมูลในเรื่องของการเล่นการพนันออนไลน์นะครับ ถ้าหากเราสามารถที่จะเข้าจับกลุ่มได้ทันทีเลย ก็จะเข้าจับกลุ่มได้ทันทีนะครับ หรือจำเป็นจะต้องใช้ในเรื่องของ การออกหมายค้นนะครับ ก็จำเป็นต้องทำนะครับ เพราะส่วนใหญ่นะครับ การพนันลักษณะเช่นนี้มันจะอยู่ในเคหสถาน
เมื่อมองดูกฎหมายการเอาผิดจากการเล่นพนันลักษณะนี้ ที่เห็นชัดเจนก็น่าจะเป็นพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช 2478 ที่ตราขึ้นมาเพื่อควบคุมหรือจำกัดการประกอบธุรกิจพนัน ซึ่งก็ดูจะเป็นกฎหมายที่เก่าและล้าหลัง หรือแม้กระทั่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 ที่มีความทันสมัยตามยุคแต่ก็ยังถือว่ายากอยู่ดีในการเอาผิดเมื่อเทียบกับความซับซ้อนของเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน
ประเด็นมันอยู่ที่ตรงว่ามันมี ร้านนะฮะที่ทำให้นักศึกษาไปซื้อนะฮะหรือไปพนันได้เนี่ย มันง่ายที่นักศึกษาจะไป ง่ายขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งว่าเราไปซื้อที่ร้านแล้วก็มาเล่นที่หออย่างนี้ก็ได้แบบเนี้ย อันนี้ผมคิดว่าเราน่าจะเป็นเรื่องค่อนข้างซีเรียสหน่อยสำหรับเยาวชนนะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมยุคเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสาร ที่ความสะดวกสบายมาพร้อมกับภัยเงียบในสังคม ถ้าหากไม่รีบแก้ปัญหาและตัดไฟแต่ต้นลม อนาคตของคนรุ่นใหม่เหล่านี้อาจพังได้แค่ปลายนิ้วมือ